เปิดภาพฟิตติ้งสุดปังของซีรีส์ฟอร์มใหญ่ชุดดวงใจเทวพรหม ปล่อยภาพฟิตติ้งบางส่วนออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับซีรีส์ฟอร์มใหญ่ชุดดวงใจเทวพรหมหรือภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพนั่นเอง ซึ่งเป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ของช่อง 3 เลยนะคะทุกคนแถมได้พระนางดาวรุ่งของช่องเนี่ยมารวมตัวกันถึง 10 คน 5 คู่กันเลยทีเดียว มี 5 คู่ก็ต้องมี 5 เรื่องประกอบไปด้วยละออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสรและพรชีวัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย